เบลารุส ลั่นกลอง รบแล้วประกาศยกระดับ พร้อมทำสงคราม ยูเครนขาสั่น โดนบุกรอบด้าน แค่รัสเซียก็ยังไม่รอด ไม่มีท่าทีว่าสงครามจะจบลง และทางยูเครนเองก็แทบจะไม่เหลือชิ้นดี ไม่ว่าจะขวัญกำลังใจทหารหรือแม้แต่เงินและอาวุธ ล่าสุดนอกจากจะต้องมีการรับมือกับรัสเซียแล้ว ดูเหมือนว่าเบลารุสเองก็จะกระโดดลงมาเล่นเกมนี้อย่างเต็มตัว กระทรวงกลาโหมประกาศเมื่อวันพุธว่ากองทัพเบลารุสเปิดการตรวจสอบทางทหารอย่างประหลาดใจ ซึ่งรวมถึงการแนะนำมาตรการเปลี่ยนจากเวลาสงบไปสู่ช่วงสงครามในเมืองหลวงมินสก์กล่าวเป้าหมายของการฝึกซึ่งดำเนินการที่สำนักงานผู้บัญชาการมินสก์คือทดสอบความรู้ของกองกำลังและประเมินการปฏิบัติของพวกเขาในระหว่างการเปลี่ยนหน่วยไปสู่ระดับความพร้อมรบสูงสุด ถ้อยแถลงสั้นๆระบุโดยอธิบายถึงเจาะจงตามที่วางแผนเอาไว้ล่วงหน้า เบลารุสเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของรัสเซียในเดือนตุลาคมทั้งสองประเทศได้มีการประกาศจัดตั้งกองกำลังทหารร่วมกัน ซึ่งจะมีเบลารุสเป็นเจ้าภาพและมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมความมั่นคงของชาติ มีรายงานว่ารัสเซียตกลงที่จะจัดหาทหาร 9,000 นาย โดยชาติเจ้าภาพจะสนับสนุนกองกำลังทหารจำนวน 70,000 นาย รัฐมนตรีกลาโหมวิกเตอร์เครนินกล่าวในเวลาต่อมาว่ากองกำลังของสหรัฐในยุโรปยังคงรักษากองกำลังไว้ประมาณ 35,000 นายในยุโรปตะวันออก ซึ่งรวมถึงทหารกว่า 22,000 นายในโปแลนด์และรัฐบอลติก กองทหารเหล่านี้สามารถใช้โจมตีประเทศได้เขาอ้าง ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูกาเซนโกกล่าวหาชาติสมาชิกนาโตรวมทั้งโปแลนด์และรัฐบอลติกรวมทั้งยูเครนว่าแสดงท่าทีเป็นภัยคุกคามต่อประเทศของเขาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา เขารายงานว่าได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงจากรัสเซียรวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล S-400 และขีปนาวุธทางยุทธวิธีอิสกันเดอร์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเบลารุสแนะนำมาตรการจำกัดการเดินทางในหลายภูมิภาคที่มีพรมแดนติดกับยูเครนโดยอ้างถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านมินสก์กล่าวหาว่าเคียฟทำการยั่วยุที่ชายแดนมินสก์อนุญาตให้มอสโกใช้ดินแดนเบลารุสในระหว่างการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนแต่ปฏิเสธที่จะส่งกำลังทหารเข้าไป
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663